คะเป็นแม่งานอีกปีหนึ่งเป็นไงบ้างคะ
ปีนี้เป็นปีที่ สาม แล้วนะคะ ที่เกดและก็ Muse by Metheny ร่วมกับ Central World แล้วก็ ยู เอ็น ดี พี นะคะ ได้จัดงานให้กับ Pride Month ซึ่งวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้เกดจองตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว เพราะว่าเราอยากจะเป็นนะคะเอ่องานแรกของเดือนมิถุนาค่ะ ก็เลยเนี่ยค่ะได้มาแล้วนะคะ ปีนี้ก็ใหญ่กว่าเดิมนะคะ นอกจากปีที่แล้วเนี่ยเรายังจัดกันแบบเล็กๆ อบอุ่น โดยที่มีเพื่อนๆเซเลบมาประมาณร้อยกว่าชีวิตนะคะ ปีนี้เพิ่มไปถึง ห้าร้อย กว่าชีวิตค่ะ ปีนี้ก็เลยพอใหญ่กว่าเดิมนะคะ มีมินิคอนเสิร์ตด้วย มี Pride Talk ในวันเสาร์ด้วยวันนี้อ่าครั้งนี้ก็เลยต้องมีสปอนเซอร์เข้ามาร่วมด้วยค่ะ นอกจาก Central World แล้วนะคะ นอกจาก ยู เอ็น ดี พี แล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นเลยนะคะ Sonic Youth มาช่วยนะคะอ่าจัดอ่า produce งานนี้ให้ด้วยนะคะ ทั้งสิงห์ทั้งร่วมกับ Spicy Disc อ่าอ่า Galderma นะคะ กลัวจะลืม Casetify ราวิภานะคะ วันนี้การบินไทยก็จะมาแจกตั๋วเครื่องบินด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อที่ลืมไม่ได้นะคะ Rainbow Sky Association ด้วยค่ะ ก็เลยเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าปีนี้ใหญ่ขึ้น เราก็ดีใจเพราะว่ามีนักศึกษามาเดินด้วยนักเรียนของ Muse มาเดินด้วย หลาย ๆ คนถามว่าทำไมเกดทำทำไม ใช่ไหมคะอ่าก็รู้สึกว่าเกิดมาก็คือเป็นกระเทยอะค่ะเปล่าหรอกพูดเล่น <laughs> จริง ๆ แล้วนะคะก็คือว่าเกดอยากให้ทุกคนรู้ว่า Pride นะคะ แอล จี บี ที คิว Community ไม่ใช่สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มอ่า แอล จี บี ที คิว อย่างเดียวสำหรับทุกคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความแตกต่างจากคนอื่น แตกต่างแต่เหมือนกัน ใครที่ different ใครที่รู้สึกว่า unique ทุกคน unique หมดอะค่ะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้สำหรับทุกๆคนที่ต้องการความเท่าเทียมกันเนี่ยค่ะ that's why
ในมุม ในมุมพี่เกดเองมีอะไรที่ปีนี้ดูมันมันดูมีความหวังมากขึ้นนะสำหรับผู้มีความหลากหลายมันมีอะไรที่เรารู้สึก
มีความหวังมากขึ้น รู้สึกว่า Pride อ่าอ่ามันมันมันตอนนี้มันไม่ใช่แค่ในกรุงเทพ ต่างจังหวัดหลาย ๆ ที่หลาย ๆ สถาบันเริ่มจัดงานกันแล้วจัด parade ในเมืองใหญ่ ๆ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่คนที่อยู่ในกรุงเทพอย่างเดียวที่รู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องการความเท่าเทียมกันแต่เริ่มเห็นภาพแล้วว่ามันยิ่งใหญ่มันคือหลาย ๆ คนในในประเทศแล้วทั้งประเทศอะค่ะ ใช่
สองสามปีมานี้เห็นความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างฮะมีคนเข้าใจมากขึ้นไหมหรือมีใครเข้ามาพูดคุยหาพี่เกด
เกดรู้สึกว่ามีคนเข้าใจมากขึ้น มีคนที่ออกออกมามากขึ้น ที่จะที่จะเรียกร้องความเข้าเท่าเทียมกันมากขึ้นค่ะ
อยากให้ภาครัฐสนับสนุนยังไงบ้างครับ
ค่ะ
อยากให้ภาครัฐสนับสนุนยังไงบ้าง
อยากให้ภาครัฐ
สนับสนุนยังไงบ้าง
สนับสนุน
ยังไงบ้าง คือสิ่งแรกเลยเราเราต้องเริ่มแบบ baby steps เอาให้คนที่เป็น gender เดียวกันแต่งงานจดสมรสทะเบียนสมรสด้วยกัน แค่เนี้ยเป็น step แรกแล้วเป็น step ที่สำคัญมาก ๆ เพราะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยคนที่สองคนที่จดทะเบียนสมรสด้วยกันเนี่ยจะสามารถมีสิทธิ์หลาย ๆ อย่าง มีครอบครัวด้วยกันมีลูกทั้งคู่จะมีสิทธิ์ในการที่จะต้องเซ็นต้องรับรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้น จุดนั้นนะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด แล้วก็ดูอาจจะเป็นอะไรเล็ก ๆ แต่จริง ๆ แล้วมันคือยิ่งใหญ่มากค่ะ
พี่ลูกเกดคิดว่าเสียงของเราจะถึงจะได้ยินถึงไหมครับ
ได้ยินค่ะ ถ้าไม่ได้ยินนะคะ เราก็จะตะโกนกันอย่างเงี้ยค่ะ ทุกปีค่ะนะคะ ปีนี้แค่เดินหน้าลานเดี๋ยว พอวันที่ สี่ นะคะ จะมี Pride Parade อีก ที่จะเดินจากมาบุญครองมาที่ Central World นั่นก็จะเกดเชื่อว่าคนจะต้องเป็นหมื่นเป็นแสนที่จะมาเดินด้วย เพราะฉะนั้นเขาต้องหันมามองพวกเราแล้วค่ะ
แสดงว่าปีนี้ยิ่งใหญ่มากจริงๆ
ยิ่งใหญ่แล้วก็เชื่อเลยนะคะ จะยิ่งใหญ่ทุกๆปีแน่นอนค่ะ อย่างปีแรกที่เกดทำนะคะ เป็นเสียงเล็กๆ ที่ใส่กระโปรงเป็น rainbow ยาว สิบ เมตร มาวิ่งอยู่ข้างหน้าลานนี้ในช่วงโควิดนะคะเอ่อเป็นแค่คนเดียว พอปีที่แล้วก็เป็นร้อยกว่าคนปีนี้ ห้าร้อย กว่าคนแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นปีหน้าของเกดจะทำอะไรก็ ขอคิดดูก่อนค่ะ
แต่ละคนก็จัดเต็มยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วด้วยค่ะพี่เอ
ยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะมี Opening Show ด้วยค่ะ ต้องรอดูนะคะ
ให้ฝากฝากให้ติดตาม
ค่ะ ฝากติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะไลฟ์กันนะคะ ผ่าน Muse by Metini แล้วก็อ่าก็เนี่ยเดี๋ยวรอดูนะคะอ่าว่าบรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไง วันนี้เราจะ celebrate กันเป็น celebration ไม่ใช่เป็น fashion show แต่เราจะเป็นแบบ carnival ค่ะ จะสนุกสนานกัน แล้วก็จะมีมินิคอนเสิร์ตหลังจากนี้ด้วยนะคะ ร่วมกับทาง Spicy Disc ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ